สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะบอกว่า วันนี้จะมา บอกว่าตอนนี้เราขายสไลม์แล้วนะ นี่มีให้เลือกสีจ้ะ มีสีแค่ไม่มากนะ เดี๋ยวจะลองซื้อดู แต่กินเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ กินเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะ เดี๋ยวจะไปซื้อสีมาเพิ่มแหละ แต่ว่าตอนนี้เอาสีแค่นี้ก่อนนะ มาดูก่อนนะว่ามีสีอะไรบ้าง นี่หนึ่งสีชมพู สีชมพูนี้จะนิ่มนะ นิ่มแล้วก็นุ่มมาก จิ้มฟิน จิ้มฟินค่ะ สีสวย สวยมากเลย สีสวยสวย เราขายกระปุกละสิบบาทนะ สั่งได้เลย ต่อไปสีดำ อันนี้สีดำหนุ่ม เสียงจิ้มฟินเหรอ เออ ก็มีนะ นี่ค่ะ จิ้มฟิน นิ่ม ยืดได้ แต่ต้องยืดเบาๆ สีดำสวยดีนะ ใครที่ชอบสีดำก็ จะเป็นอีกแนวไป แต่คนที่ไม่ชอบสีดำก็แบบว่า เฮ้ย ฉันไม่อยากซื้อแบบสีดำว่ะ อะไรประมาณนี้นะ อุ๊ยอุ๊ย อีอีกล้องตก ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ คนถ่ายกล้องทุกคนแต่ต้องเจอกับปัญหานี้ใช่ไหม ใช่สิ ถามมาได้ก็ต้องใช่ ต่อไปอันนี้เป็นสีส้ม ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะ นี่สีส้ม สีส้มมันจะดูอ่อนไปไหมอ่ะ อันนี้ในกล้องมันดูอ่อนนะ แต่ว่าในความจริงสีสวยเหมือนซูกัส นึกภาพสีนึกภาพ เหมือนซูกัสที่เคี้ยวแล้วอะ เนี่ย นะ เหมือนมากเลย เหมือนเหมือน ต่อไป เป็นสีเขียว
ไอ้จอแตก
ถ้าเกิดเรามีกลิ่นให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกไปนะ
โอ้ยจอแตก
เดี๋ยวทิ้งทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ในชื่อคลิปแล้วก็ชื่อเฟซนะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ นี่สีเขียวนุ่มยืด นุ่มมากเลย จิ้มฟินก็มีอยู่ เอาง่ายๆแล้วเราจิ้มฟินหมดเลยค่ะ อ่ะ สีสุดท้ายเป็นสีขาว อันนี้เป็นสูตรธรรมดานะ ร้านเรา ขายแต่สูตรแบบธรรมดา ยังไม่มีสูตรอื่น ถ้ามีสูตรอื่นเดี๋ยวค่อยบอก นะ นี่ สีขาวจะสวยดูแหละ สีขาวมันสวยกว่า เพื่อนอะมันจะดูเหมือนนางฟ้ามุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งอะไรประมาณนี้ แบบว่าเหมือนกับว่าเราไปทำบุญมา เออ คิดไปแล้ว เวอร์ไปเวอร์ไปพอแล้ว กลับมาที่เรื่องสไลม์กันต่อ นะ แล้วก็อันนี้ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย